สวัสดีค่ะ มาเรียนรู้คณิตศาสตร์กับครูตู่กันเช่นเคยนะคะ วันนี้ครูจะพามาเรียนรู้เรื่องความเท่ากันทุกประการของรูปเรขาคณิตนะคะ โดยนำแบบฝึกหัด 2.1 มาสอนแล้วก็เฉลย มาเริ่มเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ สำหรับความเท่ากันทุกประการนะคะ จะดูว่ารูปเรขาคณิต 2 รูปเท่ากันทุกประการหรือไม่นะคะ ก็ดูที่เราสามารถเคลื่อนรูปนะคะมาทับกันได้สนิทพอดีหรือไม่นะคะ โดยการเคลื่อนรูปนั้นจะใช้การแปลงทางเรขาคณิต 3 ตัวด้วยกันที่เราเคยเรียนมาแล้วนะคะ ก็คือการเลื่อนขนาน การสะท้อน แล้วก็การหมุนนะคะ ถ้าเราเลื่อนนะคะ หรือพลิกรูปคือการสะท้อน หรือหมุนรูปแล้วทำให้รูปทับกันสนิทนะคะ เราก็จะบอกว่ารูปเรขาคณิต 2 รูปนั้นเท่ากันทุกประการนะคะ อย่างเช่นคุณครูมีรูป A นะคะ เป็นรูปนี้นะคะทางซ้าย รูป B เป็นรูปทางขวานะคะ จะเห็นว่ารูป 2 รูปนี้เป็นการพลิกนะคะ ถ้าคุณครูพลิกรูป A ผ่านเส้นสะท้อน สมมติคุณครูมีแกนกลางอยู่ตรงนี้ พลิกไปก็จะทับกับรูปฝั่งขวาได้สนิทพอดีนะคะซึ่งการพลิกรูปก็คือการสะท้อนนั่นเอง แบบนี้นะคะ ก็จะถือว่ารูป A นั้นเท่ากันทุกประการกับรูป B ขณะเดียวกันถ้าครูพลิกรูป B มาทับนะคะ กับรูป A นะคะ รูป B ก็จะทับรูป A ได้สนิทพอดี ดังนั้นรูป2รูปนี้นะคะ เขาก็จะเท่ากันทุกประการนะคะ ทีนี้เวลาเราเขียนว่ารูป A นั้นถ้าเขียนเป็นภาษาตัวหนังสือนะคะ เท่ากันทุกประการกับรูป B เราก็เขียนแบบนี้ ถ้าเราเปลี่ยนจากภาษาเขียนตัวหนังสือตัวนี้เป็นสัญลักษณ์ในทางคณิตศาสตร์ ก็จะมีสัญลักษณ์เท่ากันทุกประการเกิดขึ้นมานะคะ ก็จะมีเท่ากับก่อนนะคะ แล้วก็มีเครื่องหมายประมาณอยู่ด้านบนแบบนี้นะคะ เป็นเครื่องหมายใหม่ที่เรียกว่าเครื่องหมายเท่ากันทุกประการนะคะ อย่างเช่นครูเขียนว่ารูป A เท่ากันทุกประการกับรูป B นะคะ อ่านได้2แบบนะคะ อาจจะอ่านว่ารูป A เท่ากันทุกประการกับรูป B เหมือนที่ครูอ่านเมื่อกี้ หรือจะอ่านสัญลักษณ์ก่อนก็ได้ว่ารูป A และรูป B เท่ากันทุกประการ แบบนี้ก็ได้นะคะ อ่านได้2แบบ เราก็เลยได้บทนิยามก็คือความหมายของเขานั่นเองของการเท่ากันทุกประการว่า รูปเรขาคณิต2รูป เท่ากันทุกประการก็ต่อเมื่อนะคะ เคลื่อนที่รูปหนึ่งไปทับอีกรูปหนึ่งได้สนิทหมายความว่า ถ้าครูมีรูปวงกลมนะคะเป็นตัวอย่างครูเคลื่อนรูป A ไปทับรูป B ก็ทับได้สนิทพอดีนะคะ หรือจะเคลื่อนรูป B มาทับรูป A ก็ทับกันสนิทพอดีนะคะดังนั้นเราบอกว่าถ้าโจทย์ให้มาว่ารูปเรขาคณิต2ตัวนั้น เท่ากันทุกประการเราก็จะบอกได้ว่า2รูปนั้นจะ ทับกันสนิทพอดีขณะเดียวกันคำว่าก็ต่อเมื่อเนี่ยก็สามารถ ใช้เหตุผลด้านซ้ายเพื่อจะบอกด้านขวานะคะอันนี้คือคำว่าถ้าแล้วนะคะ ถ้าเขากำหนดสิ่งแรกมาให้เราก็สรุปได้ว่า เป็นสิ่งที่2ขณะเดียวกันถ้าเขามีสิ่งที่2มาเราก็สามารถสรุป ได้เป็นตัวแรกแบบนี้นะคะ2สัญลักษณ์นี้ จากเหตุไปผลแล้วผลก็สามารถเป็นเหตุ มาหาผลด้านซ้ายได้เราก็จะเชื่อม2ประโยคนี้เป็นคำว่าก็ต่อเมื่อนะคะ ดังนั้นเวลาที่พูดถึงการเท่ากันทุกประการก็พูดได้2ทิศทางนะคะรูปที่1ไปหารูปที่2หรือรูปที่2กลับมารูปที่1ก็ได้นะคะ ทีนี้ความเท่ากันทุกประการของรูปเรขาคณิตก็จะมีอยู่หลายรูปด้วยกันเริ่มต้นรูปแรกเลยก็คือส่วนของเส้นตรงนะคะ ส่วนของเส้นตรงนั้นจะเท่ากันทุกประการก็ต่อเมื่อนะคะส่วนของเส้นตรงทั้งสองนั้นยาวเท่ากัน นะคะ เราก็จะพูดได้2มุมนะคะมุมที่1ก็คือถ้าเรารู้ว่าส่วนของเส้นตรง AB เท่ากับส่วนของเส้นตรง CD แล้วนะคะเราก็สามารถสรุปได้ว่า เส้นตรงตัวส่วนของเส้นตรง2เส้นนี้เท่ากันทุกประการนะคะใช้ประโยคถ้าแล้ว ขณะเดียวกันถ้า เราจะพูดกลับ นะคะ ประโยคกำหนดมาว่า2เส้นนี้เท่ากันทุกประการ เราก็สามารถที่จะสรุปได้ว่า ส่วนของเส้นตรง AB นั้นมีความยาวเท่ากับส่วนของเส้นตรง CD นะคะ อันนี้ก็เป็นแบบที่2นะคะ เราสามารถที่จะบอกจากซ้ายไปขวาและจากขวามาซ้ายได้นะคะ ต่อไปความเท่ากันทุกประการของมุมนะคะ ก็มี2แบบเหมือนกันเพราะว่าเราใช้คำว่าก็ต่อเมื่อถ้าเรารู้ว่ามุม2มุมเท่ากันทุกประการเราก็ ดูได้จากนะคะ มุมทั้ง2มุมนั้นมีขนาดเท่ากัน นะคะ ทีนี้ ถ้าโจทย์ให้มาว่ามุม2มุมเท่ากันแล้ว เราก็สามารถสรุปได้ว่ามุม2มุมนั้นเท่ากันทุกประการแบบที่1กับแบบที่2นะคะเราไม่รู้หรอกว่ามุมนั้นเท่ากันแต่โจทย์บอกว่า2มุมนี้เท่ากันทุกประการเราก็สามารถสรุปว่า มุม2มุมเท่ากันนะคะประโยคข้อที่1รู้มุมเท่านะคะก็คือ รู้จากขวามาซ้ายนะคะประโยคที่2กำหนดเท่ากันทุกประการก่อนแล้วเราก็ไปสรุปทางขวา2สัญลักษณ์นี้จึงมารวมกันเป็นคำว่าก็ต่อเมื่อก็คือลูกศรซ้ายขวา นะคะ ต่อไปสมบัติของความเท่ากันทุกประการก็จะมีอยู่หลักๆก็คือรูปเรขาคณิต2รูปจะเท่ากันทุกประการรูปเรขาคณิตนั้นจะต้องมีรูปร่างเหมือนกัน อันแรกและมีขนาดเท่ากันอันที่2นะคะขณะเดียวกันเราใช้คำเชื่อมว่าก็ต่อเมื่อ ถ้าเราไปเห็นรูป2รูปที่เหมือนกันนะคะมีรูปร่างเหมือนกันมีขนาดเท่ากันเราก็สรุปได้ว่ารูป2รูปนั้นเท่ากันทุกประการ นะคะ โดยสมบัติอื่นๆของการเท่ากันทุกประการก็จะมีอยู่3ส่วนด้วยกันตัวที่1ก็คือ สมบัติการสะท้อนอันนี้พูดถึงรูป เดียวกันนะคะ สมบัติการสะท้อนอย่างเช่นตัวอย่างนี้ นะคะ มีรูปวงกลม A กับรูปวงกลม A นะคะเราก็จะบอกได้ว่ารูปวงกลม A ซึ่งเป็นรูปเดียวกันนี้มีความเท่ากันทุกประการนะคะก็คือพูดถึงรูปเดียวกันนี่แหละ นะคะ ต่อไป สมบัติการสมมาตรนะคะ บอกว่าถ้ารูปเรขาคณิต A เท่ากันทุกประการกับ B แล้วรูปเรขาคณิต B ก็จะเท่ากันทุกประการกับ A เช่นเดียวกันนั่นก็คือถ้ามีรูปวงกลมที่เท่ากัน2รูปถ้า A เท่ากันทุกประการกับ B เราก็พูดได้ว่า B นั้นก็จะเท่ากันทุกประการกับ A เช่นเดียวกันนะคะอันนี้จะพูดถึงคนละรูปกันนะคะสมบัติการสมมาตร ต่อไปสมบัติตัวที่3นะคะสมบัติการถ่ายทอด ถ้ารูปเรขาคณิต A เท่ากันทุกประการกับรูปเรขาคณิต B แล้วนะคะอย่างตัวนี้ A ตัวนี้เท่ากันทุกประการกับ B เป็นคู่ที่1นะคะ แล้ว B นี้ก็ไปเท่ากันทุกประการกับ รูป C ต่อนะคะ จะเห็นว่าตัวร่วม2ตัวนี้คือตัวเดียวกันนะคะ ดังนั้นเราสามารถตัดตัวเหมือนกันที่เป็นตัวเชื่อมออกเราก็สามารถสรุปได้ว่ารูปเรขาคณิต A นั้นมีการเท่ากันทุกประการกับ C นะคะโดยมีตัวเชื่อมคือ B แบบนี้เป็นต้นจะเป็นสมบัติการถ่ายทอดนะคะเราก็สรุปได้ว่ารูปเรขาคณิต A นั้นเท่ากันทุกประการกับ รูปเรขาคณิต C นะคะ ต่อไปสมบัติตัวอื่นๆนะคะ ความรู้ตัวอื่นๆที่เรา ควรจะรู้เพื่อนำมาใช้ในการ เรียนรู้เรื่องการเท่ากันทุกประการก็จะมี ข้อ 1 ขนาดของมุมภายในทั้ง 3 มุมของรูปสามเหลี่ยมจะรวมกันได้ 180 องศานะคะ นี่คือรูปสามเหลี่ยม นะคะ มี 3 มุม มุม 1 มุม 2 มุม 3 3 มุมนี้จะรวมกันได้ 180 องศานะคะ เท่ากับ 180 ซึ่งถ้าเรารู้มุมใด รู้ 2 มุมก็สามารถหามุมที่เหลือได้จากการเอาไปลบออกจาก 180 เป็นต้นนะคะ ต่อไปตัวที่ 2 ถ้าเส้นตรง 2 เส้นตัดกันแล้ว มุมตรงข้ามจะมีขนาดเท่ากัน มุมตรงข้ามก็คือมุมที่ ปากชนกันนะคะ หรือเรียกง่ายๆว่ามุมที่จูบกันอยู่นะคะ อย่างเช่นมุมหนึ่งปากอยู่นี่ไป ชนกับฝั่งตรงข้ามนะคะ ก็คือฝั่งนี้ ดังนั้นมุม 1 กับมุม 4 เขาจะมีขนาดเท่ากัน ขณะเดียวกัน นะคะ อีกตัวหนึ่งมุม 2 กับมุม 3 นะคะ เขามีหน้ามุมที่ตรงกัน มุม 2 ก็จะเท่ากับมุม 3 หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่ามุม 3 เท่ากับมุม 2 ก็ได้นะคะ จะเขียนมุมไหนขึ้นต้นก็ได้ ความรู้ตัวที่ 3 ก็คือ เมื่อเส้นตรงเส้นหนึ่งตัดเส้นขนานคู่หนึ่ง มุมแย้งที่เกิดขึ้นจะมีขนาดเท่ากันนะคะ อันนี้เป็นสมบัติของเส้นขนาน มุมแย้งดูยังไง เขาจะอยู่คนละฝั่งของเส้นขนาน เช่น ตัวนี้คือเส้นขนาน มีเส้นนี้มาตัดนะคะ มุม 2 กับมุม 3 นะคะ อยู่คนละฝั่ง อันหนึ่งอยู่บน อันหนึ่งอยู่ล่าง แบบนี้เรียกว่ามุมแย้งนะคะ ดังนั้นมุม 2 ก็จะเท่ากับมุม 3 นะคะ อีกคู่หนึ่งมุม 1 กับมุม 4 นะคะ อันหนึ่งอยู่บน อันหนึ่งอยู่ล่างคนละฝั่งของเส้นขนานนะคะ มุมตัวนี้ก็จะมีขนาดเท่ากันตามสมบัติของเส้นขนานนะคะ ต่อไป ตัวที่ 4 ที่ต้องรู้ก็คือ เป็นสมบัติของเส้นขนานเหมือนกัน บอกว่าถ้ามีเส้นตรงเส้นหนึ่งตัดเส้นขนานคู่หนึ่ง ขนาดของมุมภายในที่อยู่ข้างเดียวกันของเส้นตัดจะรวมกันได้ 180 องศา รูปเหมือนกันกับเมื่อกี้เลยนะคะ แต่ถ้ามุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกัน ตัวนี้เส้นขนาน 2 เส้นตัดแบบนี้ เราจะแบ่งครึ่งเป็น 2 ส่วนนะคะ ตัวนี้คือส่วนทางซ้าย ทางนี้คือส่วนทางขวา มุมที่อยู่ซ้ายด้วยกันนะคะ 2 ตัวนี้เขาจะขนาดเท่ากันหรือไม่เท่ากันก็ช่าง แต่ 2 ตัวนี้จะรวมกันได้ 180 องศา นะคะ ถ้าหายมุมไหนไปเราก็สามารถเอามุมที่เรารู้ขนาดมาลบออกจาก 180 เพื่อหาค่าของมุมนั้นได้นะคะ ขณะเดียวกันทางขวา นะคะ มุม2มุมนี้ อาจจะเท่ากันหรือไม่เท่ากันก็ได้นะคะ เขาก็จะรวมกันได้180องศาเช่นเดียวกัน เป็นสมบัติของเส้นขนานนะคะ ต่อไปเรามาเพิ่มความเข้าใจจากการทำแบบฝึกหัด 2.1 กันเลยนะคะ โจทย์บอกว่าข้อความต่อไปนี้เป็นจริงหรือไม่ให้เราอธิบายนะคะ วิธีการที่จะบอกว่าเป็นจริงหรือไม่เป็นจริง ถ้าเป็นจริงก็อธิบายเพิ่มเติมนะคะ แต่ถ้าสิ่งนั้นไม่จริง เราสามารถที่จะให้เหตุผลได้โดยการยกตัวอย่างค้านแค่เพียงหนึ่งตัวอย่าง ถ้าเราหาตัวอย่างมาค้านได้ เราก็จะบอกได้ทันทีว่าสิ่งที่เขาพูดมานั้นไม่จริงนะคะ หรือสิ่งที่เขากำหนดให้นั้นไม่จริงนั่นเองนะคะ ข้อที่1บอกว่าถ้า ส่วนของเส้นตรง AB เท่ากันทุกประการกับ CD แล้ว นะคะ และส่วนของเส้นตรง CD นั้นเท่ากันทุกประการกับ ส่วนของเส้นตรง EF นะคะ จะเห็นว่ามีตัวร่วมอยู่1ตัว นะคะ พอเราตัดตัวร่วมออกเราก็จะสรุปว่าตัวหน้ากับตัวหลังนั้น เท่ากันนะคะ เท่ากันทุกประการ แบบนี้เป็นสมบัติอะไรคะ สมบัติการถ่ายทอด ดังนั้นตัวนี้เป็นจริงไหมคะ เป็นจริงเก่งมากค่ะ เราก็จะตอบว่า ตัวที่เขากำหนดให้นี้เป็นจริง เพราะความเท่ากันทุกประการนั้นมีสมบัติการถ่ายทอดนะคะ ต่อไปข้อที่2 คุ้นๆไหมคะ1เท่ากับ2แล้ว2จะเท่ากับ1อันนี้เป็นสมบัติตัวที่2ก็คือสมบัติอะไรคะ สมบัติการสมมาตร ดังนั้นตัวนี้จริงไหมคะ จริง เก่งมากค่ะ ข้อนี้ก็เลยตอบว่าเป็นจริง เพราะว่า สิ่งที่เขากำหนดนี้ นะคะ มีความเท่ากันทุกประการ เพราะเป็นไปตามสมบัติการสมมาตรนั่นเองนะคะ ต่อไปข้อที่3รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส นะคะ เป็นยังไงรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส เป็นรูปสี่เหลี่ยมที่มี ด้านเท่ากันทั้ง4ด้านนะคะ ตัวนี้เท่ากับ เท่าไหร่ก็จะเท่ากันทั้ง4ด้านเลย มุมทุกมุมเป็นมุมฉากนะคะ เรียกว่าสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ เขาบอกว่าถ้ามีความยาวรอบรูปเท่ากันแล้ว สี่เหลี่ยมจัตุรัสนั้นจะเท่ากันทุกประการจริงไหมคะ จริงนะคะ เพราะอะไร เพราะ รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสถ้าเขามีความยาวรอบรูปเท่ากัน เช่น นะคะ ตรงนี้เป็น2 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 ความยาวรอบรูปก็จะเป็นเท่าไหร่คะ 2 2 จับทุกด้านบวกกัน2บวก2เป็น4 4บวก2เป็น8บวกอีก2 2บวก2เป็น4 4บวก2เป็น6บวกอีก2เป็น8นะคะอีกรูปหนึ่งถ้าเขามีความยาวรอบรูปเท่ากัน เขาก็จะต้องมีความยาวทุกด้านเท่ากันซึ่งก็จะต้องเป็นเท่าไหร่คะ2นั่นเองนะคะเขาก็จะมีความยาวรอบรูปเป็น8ซึ่ง2ตัวนี้นะคะพอเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเขาก็จะมีมุมทุกมุมเป็นมุมฉากเหมือนกันมันก็เลยล็อกให้ นะคะมุมตัวนี้ทั้ง2ตัวนั้น เท่ากัน เมื่อรูป2รูปนะคะมีรูปร่างเหมือนกันมีขนาดเท่ากันแล้วรูป2รูปนั้นก็จะเป็นยังไงคะ เท่ากันทุกประการนะคะดังนั้นข้อนี้จึงตอบเป็นจริงนะคะ ต่อไปข้อที่4รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าต่างกันยังไงกับจัตุรัสคะ ผืนผ้าจะมีด้านหนึ่งสั้นอีกด้านหนึ่งยาวกว่านะคะห้ามเท่ากัน เช่น ตรงนี้คุณครูเป็น2หน่วยทางนี้ก็ต้อง2หน่วยทางนี้กับทางนี้จะต้องเท่ากันเช่นถ้าตรงนี้เป็น4ฝั่งนี้ก็ต้องเป็น4นะคะแล้วก็มีมุมทุกมุมเป็นมุมฉากนะคะอันนี้เรียกสี่เหลี่ยมผืนผ้า นะคะ เขาบอกว่าถ้ามีพื้นที่เท่ากัน แล้วจะเท่ากันทุกประการจริงไหมคะ ไม่จริงเก่งมากหาตัวอย่างค้านมา1ตัวอย่างนะคะอย่างเช่นตอนนี้พื้นที่เท่ากัน4คูณ2เป็น8ถามว่ามีสี่เหลี่ยมรูปอื่นที่มีพื้นที่เป็น8ไหมคะ ถ้าคุณครูยกตัวอย่างตัวนี้ มีอีกเยอะเลยถ้าตัวนี้เป็น1ตรงนี้เป็น8นะคะ มีพื้นที่เท่ากับ8ไหมคะ มีพื้นที่เท่ากับ8แต่เป็นรูปที่เท่ากันทุกประการไหมคะ ไม่เท่าเพราะความกว้างนี้แค่1ความกว้างตัวนี้เป็น2นะคะส่วนมุมเขาเท่ากันอยู่แล้วเพราะเป็นสี่เหลี่ยมมุมฉาก นะคะ ดังนั้นเราจึงตอบว่าไม่จริงนะคะอาจจะยกตัวอย่างอื่นๆก็ได้อย่างเช่นสี่เหลี่ยมตัวนี้นะคะกว้าง4ยาว6พื้นที่เท่าไหร่คะ4 6ได้24ตารางหน่วย กับตัวนี้กว้าง3ยาว8พื้นที่หาจากกว้างคูณยาว3 8ได้24ทั้ง2ตัวนี้มีพื้นที่24ตารางหน่วยก็จริงแต่ รูป เหมือนกันไหมคะ ไม่เหมือนไม่เท่ากันเลยนะคะตัวนี้กว้างแค่3แต่ตรงนี้กว้าง4อันนี้ยาวกว่าอันนี้สั้นกว่านะคะดังนั้นจึงตอบว่า สิ่งที่เขาให้มานั้นไม่เป็นจริงแล้วก็ยกตัวอย่างค้านมา1ตัวอย่างแบบนี้นะคะซึ่งนักเรียนก็ใช้รูปอื่นได้ ต่อไปข้อ5รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส2รูปที่มีพื้นที่เท่ากันจะเท่ากันทุกประการจริงไหมนะคะ ตัวนี้จริงไหมคะนักเรียนว่า เป็นจริงเก่งมากเพราะอะไรเพราะรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสเขาจะล็อกอะไรคะล็อกมุมแล้วว่าเท่ากันนะคะพอล็อกมุมแล้วล็อกอะไรอีกคะ การที่เขาจะมีพื้นที่เท่ากันเขาจะต้องมีความกว้างกับความยาวเท่ากันนะคะเช่นถ้าครูให้ตรงนี้เป็น2ตรงนี้เป็น2เขาจะมีพื้นที่เป็นเท่าไหร่คะ4ตารางหน่วยกับอีกตัวหนึ่งถ้าเราต้องการให้มีพื้นที่4ก็จะต้องเกิดจากด้านคูณด้านนะคะซึ่งด้านคูณด้านนั้นต้องมีความยาวเท่ากันก็ต้องเป็นอะไรคะ2คูณ2นะคะดังนั้นรูปสี่เหลี่ยมที่มีพื้นที่เท่ากัน ก็จะมีความเท่ากันทุกประการนะคะ ต่อไป ข้อที่6รูปสามเหลี่ยม2รูปที่มีพื้นที่เท่ากัน จะเท่ากันทุกประการจริงไหมคะ ถ้าจริงก็อธิบายเพิ่มถ้าไม่จริงก็ยกตัวอย่างค้านอะไรคิดว่าจริงหรือไม่จริงคะ ไม่จริงนะคะเพราะว่าเวลาเราพูดถึงพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมรูปสามเหลี่ยมนะคะก็ใช้สูตรอะไรคะ1/2คูณสูง คูณฐาน นะคะ ซึ่ง สูงกับฐานตัวเนี้ยจะเป็นตัวแปรนะคะอย่างเช่น ตัวนี้คุณครู กำหนดเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากนะคะจะใช้สูง4ฐาน5หรือจะใช้สูง5ฐาน4ก็ได้คำตอบก็ได้พื้นที่เท่ากันคือเท่าไหร่คะ1/2คูณ สูง4ฐาน5นะคะตัดทอนการ2 1เป็น2 2 2เป็น4 2คูณ5เป็น10อันนี้มีพื้นที่เท่ากับ10ตารางหน่วยนะคะฝั่งนี้ไม่ใช่สามเหลี่ยมมุมฉากเลยแต่มีความสูงเป็น4และความยาวฐานเป็น5หาพื้นที่ได้1/2คูณสูง4คูณฐาน5เท่ากับเท่าไหร่คะ2 1เป็น2 2 2เป็น4ได้เป็น10เหมือนกันแต่รูปร่างเหมือนกันไหมคะ ไม่เหมือนถ้าไม่เหมือนแล้วนะคะเขาก็จะทับกันไม่สนิท รูปสามเหลี่ยม2รูปนี้จึงไม่เท่ากันทุกประการนะคะเราก็เลยตอบว่าไม่เป็นจริงโดยยกตัวอย่างนี้เป็นตัวอย่างค้านนะคะ ต่อไปข้อที่7เขาบอกว่า รูปห้าเหลี่ยมด้านเท่า2รูปที่มีความยาวรอบรูปเท่ากัน จะเท่ากันทุกประการจริงไหม นะคะ ตอนนี้ค่อนข้างยากหน่อยต้องหาตัวอย่างมาให้เจอนะคะตอบว่าจริงไหมคะ ไม่จริงนะคะตัวนี้รูป ห้าเหลี่ยม นะคะเป็นด้านเท่าเหมือนกันตัวนี้นะคะ มีมุมที่เท่ากันแต่ตรงนี้มุมหนึ่งเป็นมุมแหลม นะคะอีกมุมหนึ่งเป็นมุมป้านนะคะ สองรูปนี้รูปร่างไม่เหมือนกันและทับกันไม่สนิทนะคะอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างค้านว่า ห้าเหลี่ยม ด้านเท่า2รูปถึงแม้ความยาวรอบรูปจะเท่ากันก็ใช่ว่าจะเท่ากันทุกประการเราก็เลยตอบว่าไม่เป็นจริงโดยการยกตัวอย่างนี้เป็นตัวอย่างค้านนะคะ ต่อไปข้อที่8เขาบอกว่ารูปหกเหลี่ยมด้านเท่ามุมเท่า2รูปนะคะที่สร้างโดยใช้รัศมีของวงกลม วงกลมเนี้ยเท่ากัน จะทำให้หกเหลี่ยมด้านเท่า มุมเท่า2รูปที่สร้างขึ้นนั้นเท่ากันทุกประการจริงไหม ข้อ8คล้ายข้อ7แต่ต่างกันตรงไหนคะ ต่างกันตรงข้อ8เขาจะมีวงกลมล็อกไว้แล้วนะคะดังนั้น หกเหลี่ยมด้านเท่ามุมเท่าเขาจะมีโอกาสออกไปนอกตัวนี้ไหมคะ สมมติคุณครูเป็นหกเหลี่ยมด้านเท่าในนี้นะคะ เวลาสร้างแล้วมันก็จะล็อกจะไปแบนเหมือนข้อนี้ได้ไหมคะ ได้ไหมคะสมมติท่านครูสร้างวงกลมครอบตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นวงกลมเดียวกันไหมคะ ถ้าครูครอบตัวนี้ อันนี้จะกลายเป็นวงอะไรทันทีคะ เป็นวงไม่กลมแล้วกลายเป็นวงรีนะคะเขาจึงทำให้สองรูปนี้ไม่เท่ากันทุกประการแต่ถ้าเป็นวงกลมเราครอบด้วยวงกลมจะไม่สามารถทำให้รูปข้างในกระดิก ไปเป็นมุม ป้านกับมุมแหลมห่างออกไปเหมือนข้อที่แล้วได้ดังนั้นข้อนี้จึง ทำให้เป็นจริงนะคะเพราะมีวงกลมล็อกอยู่ นะคะ อย่างเช่นตอนนี้เขาสร้างมุมภายใน นะคะฝั่งนี้เป็น180นะคะก็จะได้รูปสีน้ำเงินกับรูปสีชมพูสองรูปนี้ก็จะเท่ากันทุกประการพอหมุนปุ๊บก็จะมาทับกันได้สนิทพอดีนะคะดังนั้นเราจึงตอบว่า ข้อความที่เขาให้มาในข้อ8นั้นเป็นจริงนะคะเพราะมีวงกลมล็อกอยู่ ต่อไปข้อที่9นะคะรูปสี่เหลี่ยม2รูปที่มีด้านยาวเท่ากัน4คู่ จะเท่ากันทุกประการจริงไหมนะคะสี่เหลี่ยม2รูปนี้เขาไม่ได้ล็อกเราว่าเป็นจัตุรัสเป็นผืนผ้าเป็นเปียกปูนหรือเป็นอะไรนะคะดังนั้นระวังไว้ว่าความยาวด้านเท่ากันแต่มุมอาจจะไม่เท่าก็ได้นะคะดังนั้นข้อนี้น่าจะจริงไหมเอ่ย มีตัวที่คล้ายกันที่เป็นด้านเท่ากันอยู่2ประเภทคือสี่เหลี่ยมประเภทไหนคะ จัตุรัสกับเปียกปูนนะคะด้านเท่าแต่มุมไม่เท่ากัน หรือ นะคะผืนผ้ากับด้านขนานนะคะยกตัวอย่างคู่ไหนก็ได้เราก็ตอบว่าไม่เป็นจริงอย่างเช่นข้อนี้คุณครูยกจัตุรัสกับเปียกปูนนะคะ จัตุรัสมีความยาวด้านทุกด้านเท่ากันมุมทุกมุมเป็นมุมฉาก แต่ขนมเปียกปูนนะคะจะมี มุมตรงข้ามเท่ากัน นะคะแต่ทุกมุมจะไม่เป็นมุมฉาก ดังนั้นข้อนี้จึงไม่เป็นจริงถ้าเรายกตัวอย่างค้านนะคะก็คือสี่เหลี่ยม จัตุรัสกับสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนแบบนี้นะคะเป็นตัวอย่างที่ ทำให้ตัวนี้ไม่เป็นจริงนะคะ แค่หนึ่งตัวอย่างก็สามารถบอกว่าไม่จริงได้ ต่อไปข้อที่ 10 วงกลม2วงที่มีเส้นรอบวงยาวเท่ากัน นะคะ จะเท่ากันทุกประการจริงไหม ถ้าเส้นรอบวงเท่ากันอะไรจะทำให้ อาจจะทำให้อะไรเท่ากันคะ เส้นรอบวงที่เท่ากันย่อมเกิดจากรัศมีที่เท่ากันนะคะ เส้นรอบวง ใช้สูตรว่าอะไรคะ2 พาย r นะคะ ถ้า2ตัวนี้จะเท่ากันแสดงว่ารัศมีของเขานั้นจะต้องเท่ากันนะคะวาดรูปแบบนี้เหมือนจะไม่เท่านะคะ เพราะว่า ข้อมือคุณครูวาดรูปไม่ สมจริงนะคะ ครูก็เลยช่วย สร้างรูปมา วงกลม2วงเนี่ยถ้าเส้นรอบวงเท่ากัน เขาจะเท่ากันทุกประการ เพราะเส้นรอบวงตัวนี้นะคะ ก็จะใช้สูตรอะไรคะ2 พาย r อันนี้คือ2 พาย r 1กับอีกรูปหนึ่ง2 พาย r 2เมื่อนักเรียนตั้งสมการ2 พาย r 1เนี่ย เขามีความยาวรอบรูป หรือเส้นรอบวงยาวเท่ากันเนี่ย เราก็ตั้ง2ตัวนี้เท่ากันไว้นะคะ จะเห็นว่า2พายเขาเท่ากัน ถ้าเอา2พายมาหารตลอด ก็จะเหลืออะไรคะ เหลืออยู่แค่ r 1เท่ากับ r 2วงกลม2วง ถ้ารัศมีเท่ากัน เขาจะเท่ากันทุกประการนะคะ ข้อนี้จึงตอบว่าเป็นจริงนะคะ จากที่เราทำแบบฝึกหัดมาสามารถสรุปอะไรได้เพิ่มเติมบ้างคะ สิ่งที่สรุปได้เพิ่มเติมก็คือ รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส2รูป ถ้าเขามีความยาวรอบรูป หรือมีพื้นที่เท่ากัน เขาจะเท่ากันทุกประการใช่ไหมคะ แล้วถ้าเป็นวงกลม ถ้ามีรัศมีเท่ากัน หรืออาจจะมีเส้นรอบวงยาวเท่ากัน หรือมีพื้นที่เท่ากัน วงกลม2วงนั้นก็จะมีความเท่ากันทุกประการนะคะ วันนี้ครูก็ฝากความเท่ากันทุกประการของรูปเรขาคณิตไว้เพียงเท่านี้ พร้อมทั้งสมบัติของการเท่ากันทุกประการ ขอบคุณที่ติดตามรับชม ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะคะ เรียนรู้คณิตศาสตร์ด้วยกันที่ช่องครูตู่ math ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ